สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผ้าขนหนูอัดเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับการเดินทาง เราจะได้ไม่ต้องใช้ร่วมกับคนอื่น เวลาเราไปนอนพักที่รีสอร์ทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เรามาดูว่าเขาใช้งานกันยังไงนะคะ นี่นะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นก้อนกลมๆ ก็ขนาดเท่าฝ่ามือเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันว่าเขาใช้งานแบบไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราใส่น้ำมาแล้วนะคะ ก็จะเอาผ้าขนหนูเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราเอาไปจุ่มทั้งก้อนเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผ้ามันจะเปียก แต่ถ้าเราจะใช้เลยเนี่ย เราก็เอามาวางแบบนี้ค่ะ ขอบๆเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามันบวมขึ้นเห็นไหมคะ ถ้ามันโดนน้ำนะคะ แล้วก็เอาแช่ให้มันหมดเลยรอบอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็แกะ แกะอย่างเงี้ยค่ะ ดึงออก เนี่ยค่ะ เวลาเราไปนอนพักที่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องใช้ผ้าขนหนูของโรงแรมไปใช้ซ้ำคนอื่น อันนี้ของเราส่วนตัว แล้วก็สะดวกสบายในการพกพานะคะ นี่นะคะ มันก็จะคลี่ออกแบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับมุมกล้องใหม่ก่อนให้เห็นชัดๆแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราดึงออกแล้วทีนี้ เมื่อกี้มันมุมกล้องตัวเห็นไหมชัด นี่นี่นี่มันก็จะใหญ่อยู่นะ ดึงออก เราก็ค่อยๆดึงออก แต่ถ้าเราจุ่มไปทั้งก้อนอ่ะ มันก็จะเปียกหมดทั้งแผ่น แต่อันนี้เราจุ่มแต่ด้านขอบขอบมันก็จะเป็นผ้าขนหนู เดี๋ยวเรายืนดีกว่า เรายืนดีกว่าเนาะ จะได้เห็น จะได้เห็นความ ความยาวของผ้า นะ ใช้งานได้เลย เราไม่ต้องไปใช้ร่วมกับคนอื่น นี่สะดวกสบาย สะดวกสบายในการพกพาด้วยไม่ต้องพกผ้าขนหนูผืนใหญ่ๆนี่นะคะ นี่นี่นี่กว้างยาวอยู่เนาะ สามารถใช้ซ้ำได้หลายรอบนะ เดี๋ยวเราลองเอามานุ่งดูซิมันใหญ่ไหม ก็ใหญ่อยู่นะ ห่มห่มห่มอุ้ยดีเลยอะ่ะ นี่นะคะ นี่ สินค้าชนิดนี้ถือว่าผ่านนะคะ นี่มันจะมีแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้มา ซื้อมาสองก้อน ใช้แล้วใช้ซ้ำได้อีกนะคะ นี่ คุ้มค่า เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้เราไปก่อน สวัสดีค่ะ